วันนี้จะไปบ้านคุณตาคุณยายของเอวาค่ะ มีภารกิจจะต้องเอาขวดน้ำไปให้พ่อใหญ่ค่ะ ถ้าเริ่มเห็นว่าไม่เอาไปให้นานๆ ต้องมีถามแล้วค่ะ ขวดน้ำมึงไม่มีบ้างเลย เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ต้องเอาไปให้ได้แล้วค่ะ เราจะเอาขวดน้ำไปให้คุณพ่อชวดเอวานะคะ ทุก ๆ ครั้ง เพราะว่านะคะพ่อชวดนะคะจะชอบเก็บขวดไว้ขาย และเขาก็จะได้มีกิจกรรมทำใช้สมองเรียงขวดเข้าในถุง เขาจะทำไว้สะอาดมากๆพ่อค้าขายขวดก็เลยให้มากกว่าคนอื่น สามารถยกขึ้นรถได้เลยนะคะ เพราะว่าพ่อชวดจะเก็บทำเรียบร้อยแดดออกเปรี้ยงแล้วค่ะทุกคนอากาศร้อนนะคะ ข้างนอกนะ แต่ในบริเวณบ้านของเอวาจะไม่ร้อนเท่าไหร่นะจะมีร้อนบ้างนะคะ แต่ว่าร้อนแบบทนได้ค่ะ แต่เวลามองยามไหนนะคะ ก็สดชื่นยามนั้นค่ะรู้หรือยังคะว่าทำไมแม่เอวาถึงไม่ค่อยออกจากบ้าน เพราะว่ากว่าจะออกคือนานมากจะพ้นประตูแต่ละด่านออกมาได้ ระยะทางจากบ้านเอวาแล้วก็บ้านคุณตาคุณยายก็จะห่างกันประมาณ 3 กิโลนะคะแป๊บเดียวก็เพราะว่าสมัยก่อนนี่คือต้องปั่นจักรยานมาเข้าค่ายลูกเสือค่ะ ไม่มีหรอกค่ะมาขึ้นรถจักรยานตลอดสายค่ะการเข้าค่ายลูกเสือในสมัยก่อนเมาเพลินนะคะ ถึงแล้วค่ะบ้านคุณตาคุณยายของเอวานะคะ มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ เห็นรถรีบเดินมาแล้วนี่ละค่ะวัยรุ่นตอนปลายใกล้ฝั่งนะผู้ที่อยากเบิกเงินประกันมาใช้เองคนเดียวทุกอย่าง มีการบอกว่าชื่อเขาแท้ๆแต่ไม่ได้ใช้ตังค์พ่อช่วยของเอวาเป็นคนตลกนะคะ วันนี้คุณตาอยู่ด้วยนะคะ วันนี้ก็เอาเมล็ดผักต่างๆนะคะ มาให้คุณตาปลูกค่ะ แล้วก็เอาขวดมาให้พ่อชวดค่ะนี่เห็นไหมพอเวลาเห็นขวดนะรีบหยิบเลยนี่ก็เป็นต้นไม้ของคุณตานะคะ แปลงผักของคุณตาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดินเป็นปุ๋ยนะคะคุณตาก็จะไปเก็บมาเก็บใบก้ามปูมาเองนะคุณตาพ่อช่วยก็เดินเอาขวดไปเก็บ อันนี้เป็นส่วนเล็กๆของคุณตาสุขใจนะคะ กับคุณยายสมคิดนะปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้นะคะ แล้วก็ต้นไม้ของคุณตาค่ะ ครัวมินิมอลของคุณยายนะคะแอบมาดูสำรับซิมีอะไรกินบ้างโอ้โห ตักข้าวเลยสิจ้าวันนี้มีน้ำพริกเผานะคะ แล้วก็ปลาเป็นปลาทอดนะคะ ที่คุณยายตกมาได้ค่ะนี่น้ำพริกเผานะคะ ฝีมือของคุณยายเองค่ะ ไม่เคยกินน้ำพริกเผาอะไรที่อร่อยเท่ากับฝีมือคุณยายเลย กินเสร็จเรียบร้อย เก็บชามไว้ให้น้องทิดเป็นคนล้าง หลังจากแวะบ้านคุณตาคุณยายนะคะ กลับมาก็มาแวะที่ตลาดนัดป่าสะแกค่ะ เป็นตลาดนัดเล็กๆ ที่ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายแต่สิ่งที่มีนั้นคือความต้องการของชาวบ้าน ลุงลุงป้าป้าตาตายายายทุกคนค่ะไม่ว่าจะเป็นพริกหอมกระเทียมหัวไชโป๊พริกเผานะคะปลาเกลือปลาสดพืชผักสวนครัว จามจุรีต้นนี้น่าจะประมาณ100 กว่าปีแล้วนะคะลูกกวางเกิดมามาเที่ยวแถวนี้ก็เห็นแล้วค่ะ ที่เห็นมุงๆนี่ไม่ใช่อะไรเลยนะคะปลาเกลือค่ะปลาเค็มนั่นแหละค่ะลุงลุงป้าป้าตาตายายายก็เลือกกันเลยใครไวใครได้เลือกอยู่นั่นแหละค่ะเลือกกันให้ฉ่ำไปเลยจ้าขายดีมากๆนะคะปลาเกลือร้านนี้นะ จริง ๆ แล้วนะคะ ห่างไปจากนี่ไม่กี่โลนะคะ ก็จะมีตลาดนัดมีทุกวันเลยค่ะ แต่เนื่องด้วยบางท่านนะคะ ก็ไม่สะดวกที่จะออกไปค่ะ อย่างเช่นคุณตาคุณยายแบบนี้นะคะ แต่ว่าตลาดนัดตรงนี้นะคะ คุณตาคุณยายก็สามารถเดินมาซื้อได้ปั่นจักรยานมาซื้อได้ บางท่านก็จะซื้อแค่ขนมจีนแล้วก็กลับค่ะ บางคนนะคะ ลูกกวางแอบสังเกตเห็นนะคะ มีอยู่ 100 สามารถซื้อของได้หลายอย่างอยู่ซื้ออย่างละนิดอย่างละหน่อยค่ะ บางทีลูกกวางก็จะถามว่าซื้ออะไรบ้างล่ะ
ได้ขนมจีนน้ำยา เพื่อเอาน้ำยาไปขยำข้าวกินเย็นๆ
ผู้เฒ่าผู้แก่ตามต่างจังหวัดนะคะ ชอบขยำข้าวกับน้ำยาขนมจีนทาน
ไม่ต้องอะไรเลยค่ะ
คุณยายเอวาก็ชอบกินข้าวกับน้ำยาค่ะ คุณตาได้แล้วค่ะกำลังเดินออกแล้วค่ะ ส่วนลูกกวางก็กำลังเลือกซื้อแล้วค่ะเพราะว่ารอให้คุณตาคุณยายซื้อเสร็จก่อนนะคะ ลูกกวางก็เลยเตรียมตัวซื้อบ้างค่ะ ลูกกวางได้น้ำพริกมาให้คุณพ่อเดนนี่แล้วก็ขนมจีนนะคะ ได้น้ำยาป่ามา1ถุงค่ะ รวมทั้งหมด 80 บาท ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ